เอาล่ะโอเคทุกคนเห็น map นี้มานานแล้วนะครับไม่ได้ลองเล่นหรือไม่แน่ใจว่าเคยเล่นไปหรือเปล่าแล้วมันอาจจะเปลี่ยนชื่อก็ได้นะครับนี่คือ Backroom Morph นะฮะ โอเค หน้าปกตอนนี้เป็นไอ้เจ้าหัวส้วม ไม่ใช่หัวส้วมดิต้องบอกตัวส้วม มันไม่ใช่หัวมันคือตัวส้วม Backroom Morph คืออะไรก่อน นี่คือไม้กางเขน หยิบไม่ได้ หยิบอะไรไม่ได้เลย แล้วมีอะไรได้บ้างเนี่ย นี่คืออะไรรถถังได้ไหมไม่ได้อีก แล้วต้องทำยังไงไหนบอกสิ เขาให้ไปทางไหนอะ ทางนี้เหรอ อุ้ยเจ้าหมา มาไงเนี่ยเดี๋ยวเอาไม่ อุ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยคืออะไรอะ อ๋อโอเคหวัดดีเจ้าหมา หวัดดีครับ ไปดีว่ะ ตอนนี้เจ้าหมาอยู่ หนีเจ้าหมาก่อนอุ้ยนี่ไงนี่อะไรไม่รู้อะ อุ้ยไปแล้ว อะไรอะเดี๋ยวนะ เขาไปทางนี้เหรออุ้ยนี่ไงเจ้าหมาแอบอยู่โอ้โห ตกใจหมดเลย ตกใจนิดหน่อยเดี๋ยวนะมันอยู่นู้นโอเค ไปแล้ว นี่คืออะไรอะ เอ้ยนี่เข้ามาเป็นอะไรอะ skin unlock อะไรเนี่ย ปลด unlock skin หมดเลย skin โดเรมอน เดี๋ยวเข้าห้องนี้ก่อนเกิดอะไรขึ้น นั่นไงตัวข้างนอกมันไม่น่าจะดีเท่าไหร่นะ มันไม่น่าใช่ตัวที่หวังดีกับเราเท่าไหร่ อะไรอะนั่นคือตัวอะไรอะ อะไรอะ โอ้โหนี่ไง คืออะไรวะ แก้ไข นี่แก้ไขละเรียบร้อยประตูไปไหนก็ได้ไปไหนล่ะ ไม่รู้โผล่มาที่ไหนไม่รู้ เฮ้ยตรงนี้ลงได้ด้วยเหรอ ไม่น่าได้นะ วาร์ปก่อนเฮ้ยอุ้ยไอ้ส้วม ไอ้เจ้าส้วม อะไรเนี่ย ฮึบกระโดดข้ามโอเคอะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้น โอ้โห ได้ตุ๊กตาแขนยาว เต่าสองหัว ตัวอะไรก็ไม่รู้ Find the different way โอ้โหเพียบเลยคราวนี้ เก็บอะไรกันสิ ฮึบ ฮึบโอ้โหเจ้านก นี่ โอเค เฮ้ยตำรวจ ผู้หมวดติงต้อง อะไรเนี่ย นั่นคือแมวเหรอ เฮ้ยแมวเคลื่อนที่ได้ด้วยโอ้โหบายบายบาย ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว เจ้าแมว อะไรเนี่ย Find the box หาอะไรก่อนนี่ โอ้ยโดน อะไรเนี่ย โอ้ยบอลลูน เมื่อกี้โดนโจมตีนิดหน่วย เก็บอะไรเนี่ยโอ้โห นี่คืออะไร ปึ๊บ อะไร2คูณ2เท่ากับ4 submit 4สิครับกด4มา4กออะไรล่ะ คูณ2บวก1 3คูณ2เท่ากับ6นี่ไง submit เฮ้ย2บวก1คูณ2 1ก็3 3คูณ2ก็เท่า6ก็6ไง wrong answer คืออะไรวะ3 3คูณ2 3 9เหรอ3 3 9เหรอ อุ้ยอะไรอ่ะ อะไร3คูณ2 3เหรอ อะไรอ่ะ2บวก1ก็เท่ากับ3 3คูณ2 2 3 6ก็ถูกแล้วนี่ อะไรเนี่ย exit เลยดีกว่า ไม่รู้ละอะไร งงละอ่ะพี่หมูได้พี่หมูมา เอาเฮ้ยอะไรเนี่ยก้มไม่ได้เหรอ ก้มไม่ได้ด้วย ตายละตายละตายละโอ้โหแย่แย่แย่ ผมแย่อุ้ยโดนอีกแล้วอะไรเนี่ย Find the box นี่คืออะไร morph โหลดมอคืออะไรอะไม่รู้ exit ไปก่อน หวัดดีเจ้าแมวเฮ้ย วิ่งกันแล้วครับตอนนี้ โอ้โหเยอะแยะโอ้โห jellyfish เหรอเนี่ย หวัดดี โอ้อันนี้ต้องหาอะไรเนี่ย ต้องหาเครื่องมือนะครับ ข้างล่างตกไปเป็นอะไรไม่รู้ล่ะ นั่นอะไรอุ๊ยนั่นอะไรอะ ตัวอะไรเนี่ย คืออะไรอะ ไม่ได้ปืนกลไฟ เดี๋ยวนะ ปีน ข้างบนมีข้างบนมี ฮึบกระโดด ต้องมีกุญแจอีก โอ้อะไรเนี่ย มันจะเล่นเราได้ไหมเนี่ย ฮึบ อะไรวะเนี่ย ทำไมตรงนี้มันเก็บไม่ได้อะ นี่ หวัดดี โห โหดแฮะ เดี๋ยวนะหวัดดีหวัดดีชาวนาปึ๊บปึ๊บปึ๊บขึ้นมาก่อน อยู่ตรงนั้นน่ะ ปึ๊บ ตายละ เจ้าชาวนา แล้วไงต่อเนี่ยโอ้โหตรงนั้นก็มีอีก นี่เนี่ย ตัวอะไรก็ไม่รู้ล่ะ หวัดดีเจ้าชาวนา แล้วต้องหาอะไรอีกเนี่ย เยอะแยะเต็มหมดนี่ตรงนี้มีช่องอะไรด้วยปึ๊บ โอ้ต้องเก็บเท่าไหร่เนี่ย โอ้ลงล่างได้ไหมฟู โอ้โหเพียบ มีอะไรด้วย เฮ้ยอะไรเนี่ย มันให้อะไรมาทีวี เฮ้ย นี่มันอะไรเนี่ยดอลลาร์เหรอ อุ้ย ทีวีระเบิด เกิดอะไรขึ้นเนี่ยเจ้าดอลลาร์เจ้าดอลลาร์ อะไรเนี่ย เรียบร้อย The door has open แล้วไง The door has open ละ ไม่รู้ว่าดอไหนไม่รู้ หมี เก็บให้หมดตอนนี้ ส้วมยักษ์นี่ ตอนนี้ his two ตอนนี้เรามี อะไรแมงมุม นี่อะไร ไม่ได้ เจ้านั่นมันตัวอะไรเนี่ย ยิงได้ไหมโอ้โห ใช้เทปยิงไม่ได้ โอเคกระโดดเอาแหละกุญแจก็มี หนังกระติกก็มา เฮ้ยไปไม่ได้อ่ะทุกคน ตอนนี้ไปไม่ได้นะทุกคน เข้าประตูนี้ไปแล้วกัน หวัดดี โอเค เฮ้ยต้องมีค้อน ค้อนหรือขวาน อุ้ยอะไรเนี่ยโอ้โห ดอนจัม อันนี้ก็ต้องมีนี่อีกโอ้โหอะไรกันนักหนา อุปกรณ์เพียบ ผมนั่งทำอุปกรณ์ไม่นอนเลยครับจ่า โอเคตัวอะไรก็ไม่รู้ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ปึ๊บนี่เนี่ย ตรงนี้ปีนไปได้เปล่า ปึ๊บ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  โอเค เดี๋ยว โอเค ตัวอะไรเนี่ย โอเค ของเยอะจริง ไม่รู้อะไรบ้างเนี่ยเยอะแยะไปหมด ออกมาที่เดิม เข้านี้ได้ไหมอะ นี่ warp ขึ้นมาโอ้โอ เดี๋ยวนะ เจ้านั้นยังอยู่โอ้ไม่ได้ อะไรกันเนี่ย ตัวอะไรเนี่ยโอ้โหมือ นี่ก็ต้องหาขวานหาค้อนอีกนี่อะไรเนี่ย ลาเบล ไม่รู้ลาเบลอะไรลงใต้ดินก่อน มีอะไรอุ๊ยเก็บมงกุฎทองหวัดดี หวัดดีเจ้าหมาอะไรเนี่ยโอ้โห ไปเรื่อยๆเลย ไปเรื่อยๆเลยทุกคน ตอนนี้อะไรก็ไม่รู้ จะเก็บไปถึงเมื่อไหร่เนี่ยตัวประหลาดๆใน Roblox นี่เยอะมาก เก็บให้เกลี้ยงแล้วกันเอาเป็นว่า แล้วยังไงต่อ นี่มันอียอปะเนี่ยเอ้ยโอ้โหโดนอียอเตะ โอ้โหเพียบ อะไรเนี่ยโอ้โห ล่วงแล้วเนี่ย เฮ้ย โอ้ยโดนอียอเตะ ปืนไม่ได้เหรอไม่ได้ ขึ้นดีกว่า อะไรเนี่ยโอ้ยโดนอีก แย่ละพุ่มแย่พุ่มแย่ อะไรกันเนี่ย ทำยังไงก่อน skin unlock นี่คือโอ้ยแมวยักษ์ หวัดดี Find the box นี่อะไรเนี่ย แย่ละ เจ้าแมวต้องเฝ้าอะไรอยู่แน่ๆเลย ปึ๊บ โอเคแก้ไขละแก้ไขแก้ไขแก้ไข ปึ๊บล่วงมานี้ อะไรเนี่ย เจ้าเต่า อุ้ยนี่กุญแจสีเขียว อะไรเนี่ย ไม่รู้เลยไปจบตรงไหนเนี่ย โอ้ยอะไรเนี่ย อันตะลุยอันตะลุย อุ้ยเจอกุญแจสีเขียวแล้วโอเค เราได้กุญแจสีเขียวแล้วครับทุกคน กุญแจสีเขียวโป๊ะโป๊ะเอาเฮ้ย เดี๋ยวเจ้าเต่ามาเจ้าเต่ามา คังคกคังคกไอ้เจ้าคังคก เข้าไปนี่เก็บกุญแจสีเขียวแล้วเข้าไปปึ๊บ โอเคยังไงต่อ ได้เหรอแค่นี้เหรอ ได้เจ้าปูมาแล้วครับไงต่อเนี่ย วาย อะไรเนี่ยข้างใน โอ้ ต้องหาชะแลงมางัดครับทุกคน แล้วไปไงต่อเนี่ย ไม่ได้ งานงอกฟึบกระโดดปึ๊บนี่เนี่ยเฮ้ยนั่นอะไรอะ งานงอกงานสุรินทร์ปึ๊บโดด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  นี่คืออะไร ขึ้นเลย ปึ๊บไปแล้วครับปึ๊บ ดำน้ำไปก่อนแล้วครับตอนนี้โอ้โห อะไรกันเนี่ย ไม่รู้เลยว่ามันต้องเก็บไปถึงเมื่อไหร่นะครับทุกคน เก็บไปเรื่อยเลยตอนนี้ เอาเป็นว่า ประมาณนี้ก่อนแล้วกันทุกคน พี่โอก็งงไปหมดแล้วว่าไม่รู้จะต้องไปตรงไหนยังไงต่อ นะครับ เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าว่ากันใหม่ดีกว่าเพราะตอนนี้พี่โองงไปหมดละ มันมีอะไรบ้างเนี่ยในนี้มันกว้างจังเลย อ่ะโอเคประมาณนี้นะครับทุกคนครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนละสวัสดีครับ